สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่อง Bwell อีกเช่นเคยนะคะ ใครบ้างคะที่นั่งทำงานนานๆ และปวดหลัง ปวดคอ บ่าไหล่ คลิปนี้ Bwell จะมาแนะนำไอเทมที่จะช่วยให้ทุกคนนั่งทำงานได้อย่างสบายทั้งวัน ไม่อึดอัด ไม่ปวดหลัง นั่นก็คือเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพ Bwell รุ่น Agnes ตัวเก้าอี้ออกแบบผลงานร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์ และศิลปินอย่างลงตัว มาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเก้าอี้รุ่นนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่พนักพิงศีรษะ ปรับได้ 3 ทิศทาง ปรับก้มเงย สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ปรับองศาบริเวณที่รองรับช่วงคอได้ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้ตามสรีระ ตามการใช้งาน ให้ความรู้สึกสบาย รองรับทั้งขณะนั่งตัวตรงและเอนหลังได้ดีมากๆเลยค่ะ พนักพิงแขน ปรับได้ 3 ทิศทาง สามารถปรับได้แบบอิสระ ปรับความสูงต่ำได้ เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ หรือหากจะต้องการจะหมุนซ้าย หมุนขวาก็สามารถทำได้ค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้ใช้งานของแต่ละคนอีกด้วย และ support แขนไม่ให้เมื่อยขณะนั่ง พร้อมทั้งรองรับได้ทุกอิริยาบถเลยค่ะ พนักพิงหลังดีไซน์ด้วยตาข่ายเกรดพรีเมียม มีความเหนียวทนทาน และยืดหยุ่นสูงไม่ขาดง่าย และช่วยเรื่องระบายอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ มีแผ่นรองรับสันหลังขนาดใหญ่ รองรับทั้งหลังบนหลังล่าง โค้งรับกับสรีระ มีแกน Aluminum ตรงกลาง ควบคุมการทรงตัวของแผ่นหลัง ทำให้ไม่เมื่อยบริเวณหลังของเรานั่นเองค่ะ เบาะรองที่นั่งตาข่ายระบายความร้อนได้ดี เวลานั่งทำงานก็จะไม่รู้สึกร้อนอึดอัด และยังให้การ support ที่ดีเยี่ยม ลดแรงกดทับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆ กระจายน้ำหนักได้อย่างสม่ำเสมอ และปรับความลึกของเบาะรองนั่งได้ ช่วยเพิ่มพื้นที่รองรับขาได้อย่างเต็มที่เลยค่ะทำให้นั่งสบายมากขึ้นและไม่อึดอัด ที่สำคัญช่วยปรับปรุงท่านั่งของเราให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ สามารถปรับล็อกเอนได้ 3 ระดับ ปรับระดับความสูงต่ำให้พอดีกับสรีระของเราได้อีกด้วยค่ะ สามารถปรับความสูงต่ำของเบาะรองนั่งได้ เพื่อให้พอดีกับช่วงขา ตัววัสดุโครงเก้าอี้รวมถึงล้อเลื่อน จะมีความแข็งแรงทนทาน ส่วนขาเก้าอี้ทำจาก Aluminum มีความมั่นคงแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ พร้อมรับประกันสินค้าถึง 3 ปี เรื่องสุขภาพเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงเปลี่ยนมาลองใช้เก้าอี้ Bwell ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อสินค้าก็สามารถไปทดลองใช้สินค้าจริงได้ที่ ศูนย์การค้า CDC รามอินทราชั้น 1 โซน K หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ Bwell Group ทาง Lazada Shopee เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Bwell ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี